นุ่น เราเอง
เอ้า ฮันนี่
ไปทำอะไรมา ดูเหนื่อยนะ
เมื่อคืนเราทำสไลด์ถึงเช้าเลยอะ
โหแกไปตรวจสุขภาพหน่อยไหม
ไปไหมไม่ได้เป็นไร
เดี๋ยวนี้เขาตรวจก่อนป่วยกันทั้งนั้นแหละ Anti Aging Preventive Medicine Wellness รู้จักเปล่า
ไม่รู้จัก
ไปตรวจได้เลย ไม่ต้องรอป่วย ทำนัดเลย
แก พร้อมไปตรวจสุขภาพยัง แกทำอะไรอ่ะ
ก็ดูแลสุขภาพไง
แต่นี่มันกลางออฟฟิศ
เอ้า ก็เตรียมร่างเธอสอน เดี๋ยวจะไปตรวจสุขภาพที่ N Health ผลจะได้ออกมาดี
ฮะ จะไปกันแล้วเนี่ยนะ
ๆยังแกฉันทำหนักไว้ปีหน้า
โอ๊ย รอพร้อมก็ไม่ได้ตรวจกันพอดี ตรวจก่อนจะได้รู้ว่าต้องดูแลตัวเองยังไง รู้จักไหม
Anti Aging Preventive Medicine and Wellness รู้จักแก
งั้นไปกัน
สวัสดีค่ะ N Health ยินดีให้บริการค่ะ คุณผู้หญิงต้องการรับบริการด้านไหนคะ
วันนี้มาตรวจสุขภาพค่ะ มีนัดหมายไว้ไหมคะ เรียบร้อยค่ะ มาตรวจสุขภาพเอาอะไรมาเยอะแยะอะ
เอ้า กว่าจะได้ตรวจจะได้หาอะไรทำ
ไหนเอาอะไรมาบ้าง
หนังสืออ่านฆ่าเวลา หูฟังแก้เบื่อ เกมเล่นกับเพื่อน ข้าวเหนียวหมูเผื่อหิว
เชิญคุณฮันนี่เจาะเลือดได้เลยค่ะ
ไวจังแก
ที่นี่เขาไม่ต้องรอคิวนาน
สุขภาพดีตรวจได้เลย ไม่ต้องรอป่วย ไม่ต้องรอพร้อม ไม่ต้องรอคิวนาน ตรวจเร็วรู้ผลไวใส่ใจแบบมืออาชีพ เริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ เพราะสุขภาพดีรอไม่ได้
ช็อปแพ็กเกจตรวจสุขภาพได้แล้ววันนี้ที่ N Health สุขภาพดีตรวจได้เลย ไม่ต้องรอ